<coughs> สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกระท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ในการทำฮอร์โมนนะครับ วัตถุดิบตัวหนึ่งที่พี่น้องเขานิยมเอามาใส่กันนั่นก็คือน้ำมะพร้าวนะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวนะมีฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า ไซโตไคนินนะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นฮอร์โมนพืชที่ ช่วยในการยืดข้อนะครับ ยืดคอยืดป้องเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตดีนะครับ พี่น้อง <coughs> กระตุ้นการแตกตาดอกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ยืดข้อยืดป้องขยายเซลล์เฮ็ดให้หมากใหญ่ผลใหญ่นะครับชะลอ การแก่นะครับพี่น้อง ชะลอการแก่ หมายความว่า <coughs> ยืดอายุของผลหมากรากไม้ของผลผลิตให้ออกไปอีกนะครับ มื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งได้นะครับ เป็นมะพร้าวนะครับ มาซ้ำนี่ละนะครับ จัดการเฉาะเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ถ้ามีคนถามว่ามะพร้าวมีเม็ดบ่มะพร้าวมีเมล็ดบ่มะพร้าวมีในบ่พี่น้องสิตอบว่าจังได นะครับ มะพร้าวมีเมล็ดอยู่บ่ฮะมะพร้าวมีในน้ำบ้านเขาบ่หรือมีแต่หน่วยมันโลดว่าซั่นนะครับ พี่น้องสิตอบว่าจังไดนะครับคำตอบก็คือมะพร้าวมีเมล็ดแล้วก็เป็นพืชที่มีเมล็ดใหญ่ที่สุดนะครับ พี่น้อง เมล็ดมันคือหยังนี่เด้ เนื้อมันเด้สัน เนื้อมันก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เขาปอกออกที่หุ้มเม็ดอยู่นี่ เขาเอิ้นว่าเนื้อนะครับ แล้วเปลือกมันเนี่ยกับเปลือกตัวบางๆนี่นะพี่น้องนะครับ แต่ถ้าเขาไปเหมารวมเบิดว่า <coughs> เปลือกมะพร้าวทั้งเบิดนะครับ ที่หุ้มอยู่นี่เอิ้นว่าเปลือกทั้งเบิดจริงๆมันมีเนื้ออยู่นะครับ นี่เนื้อ ซึ่งคนบ่กินนะครับ เนื้อมะพร้าวนะเนี่ย หลังจากเอาเปลือกเขียวๆออกไปก็เหลือขาวๆเนี่ยอันนี้เอิ้นว่าเนื้อนะครับ ที่หุ้มเมล็ดอยู่ และอยู่ภายในเมล็ดเขานี่อันเนื้อขาวๆที่เขานิยมกินกันเขาเอิ้นหยังเนื้อในเมล็ด เนื้อของเมล็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะเข้าใจได้อพี่น้องเด้อนะครับมะพร้าวมีเนื้อบ่ก็มีกาบมันที่หุ้มอยู่หั่นแหละครับพี่น้อง นะครับใต้ ทัดเปลือกเขียวๆของมันนั่นแหละเอิ้นว่าเนื้อนะครับเนี่ยที่เขาจะใช้ถุงกำลังหลอกออกอยู่นี่ก็คือเนื้อมันนะครับ เนื้อ นะครับ ที่หุ้มเมล็ดอยู่นี่อันที่โคโลอยู่นี่เอิ้นว่าเมล็ดเด้ออันกระโปมันนี่นะครับพี่น้อง ไอ้แข็งๆนี่ก็ว่าเปลือกหุ้มเมล็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> เอามื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะมาวัดค่าของน้ำมะพร้าวนะครับ ที่เฮานิยมเอามาเฮ็ดเป็นฮอร์โมนน้ำมะพร้าวเนาะมีฮอร์โมนมีน้ำมะพร้าวมียาคูมีไข่นะครับ มีจุลินทรีย์อย่างต่างๆ ที่เฮาหมักกันแล้วมีน้ำตาลมีหยังนั่นแหละครับพี่น้อง บอกว่าใส่น้ำมะพร้าวฮอร์โมนน้ำมะพร้าวเลย บางท่านก็บอกว่า เฮ็ดน้ำมะพร้าวเทียมน้ำมะพร้าวแท้หายากว่าซั่นทำน้ำมะพร้าวเทียมขึ้นมาว่าซั่นโดยการหมักจากห้ำ นะครับพี่น้องหมักจากห้ำอ่อนนั่นแหละคุณสมบัติคล้ายๆกับน้ำมะพร้าว แต่หากบ่แท้คือน้ำมะพร้าวเลยเอิ้นว่าน้ำมะพร้าวเทียม แต่มื้อนี้เฮาใส่น้ำมะพร้าวแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาจะสะทุ่งจะวัดเทิงค่า pH วัดเทิงค่า EC สารละลายที่อยู่ในน้ำมะพร้าวมีอีหยังมันมีความเข้มข้นหลายส่ำใดนะครับพี่น้องพร้อมกับความเป็นกรดเป็นด่างหน่อยหลายส่ำใดนะครับเฮาเป็นหยังเฮาจะเอานิยมเอามาหมักปุ๋ยไว้ซั่นเดี๋ยวเจาะเอาน้ำเขาก่อนนะพี่น้องนะ ขออนุญาตเอาตัวนี้ใส่แทนโจกด้วยพี่น้องเด้อโจกลูกไส้เอาออกไปหน้าเพิ่นเลย โอ้โถโถ ขออนุญาตใส่นี่นะพี่น้องนะเพราะว่ามันหลาย น้ำหลายเด้พี่น้อง โอ้หอม อันนี้เป็นมะพร้าวพันธุ์สิว่าน้ำหอมก็บ่แม่นพี่น้อง ว่าน้ำหอมบ่ต้นสูง คันว่าบ่แม่นบัดน้ำทั้งหอมทั้งหวานทั้งแซ่บนะครับ ได้หลายเด้พี่น้องอิ่มหนึ่งบ่ได้นี่นะครับ ขายหน่วยละ15 บาทคุ้มบ่พี่น้องวะนะครับ เฮ็ดเป็นมะพร้าวน้ำหอมแซ่บๆเลยลูกละ15 บาท โอ้เต็มเต็มเต็มโอ้ยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะนะครับได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งเอาจะฝากกินแต่ได้ขี่ปากลงไปปนแม่นแล้วขี่ปากลงไปน้ำมันก็ค่าการนำไฟฟ้ามันก็สูงตัวมันก็เป็นกรดตัวเปล่าวะนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยววัดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับน้ำมะพร้าวอันแรกวัดค่าความเป็นกรดซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะความเป็นกรดเป็นด่างซะก่อนนะครับเสร็จจังหน่อยวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาโพดไปให้นี่จึก5.2พี่น้อง 5.26 นะครับค่อนข้างจะเป็นกรดเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นรสน้ำมะพร้าวนะครับใครกินนะครับพอถึงกับวัดก็ถ้าหาลองซิมเบิ่งกันรู้สึกว่าจะออกสมๆห้อยๆจักหน่อยเนาะนะครับมีค่าเป็นกรดนะครับพี่น้อง 5.2 นะครับเอาวัดค่า EC ดูเท่าไหร่ค่าการนำไฟฟ้านี่มีธาตุอาหารละลายอยู่หลายบ่นะครับจึ๊บอยู่ด้วยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันจะถูกเบิ่งครับ มันคูณ 10 บ่ บ่คูณเนาะ นะครับ ค่าการนำไฟฟ้าได้อยู่ เอ้ย มันคูณ 10 นะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับ อยู่มุมนี่เห็นบ่นี่นะครับ นี่น้ำเขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อยู่มุมนี่แหละนะครับ มันบอกว่าคูณ 10 ด้วยนะครับ 7390 นะครับ ถ้าคูณได้ 10 ก็คือ 73,900 มิลลิซีเมนส์ ถ้า <coughs> ไมโครซีเมนส์ 73,920 ไมโครซีเมนส์ หรือถ้าแผงเป็นมิลลิซีเมนส์ก็คือ 73.92 มิลลิซีเมนส์ ถือว่ามีความเข้มข้นสูงเนาะพี่น้องเนาะ มีสารต่างๆละลายอยู่ในนี้ในปริมาณสูงนะครับ ก็คือ 73,920 ไมโครซีเมนส์ หรือ 73.92 มิลลิซีเมนส์ ในน้ำหมักทั่วๆไปว่ามันสูงคักแล้วก็ประมาณ 7.7 7.8 อันนี้ 73 นะครับพี่น้อง เกือบ 80 ก็ถือว่าสูงเข้มข้นอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะเป็นพวกฮอร์โมนต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ วิตามินต่างๆ ละลายอยู่นี่นี่ก็ได้เนาะ รวมทั้งเกลือแร่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ในน้ำมะพร้าวนะครับ ซิมมึงดูบ่านี่ วัดแล้ว โอ้ หวานพี่น้อง หวานหอม เป็นเกลือแร่ทางธรรมชาติเป็นอย่างดีพี่น้อง คือบางเทื่อเฮาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ เฮาเดินทางไกล เสียเหงื่อนะครับ เมื่อเฮากินน้ำมะพร้าวลงไปเนี่ย จะเฮ็ดให้ร่างกายสดชื่นเร็ว เนื่องจากว่านอกจากจะมีน้ำตาล ซึ่งเป็นกลูโคสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีเกลือแร่ทางธรรมชาติอยู่นำนะครับ เฮ็ดให้ร่างกายสดชื่นได้เร็วนะครับ พืชนะครับพี่น้อง หลังจากเฮาปักชำใหม่ๆ อาจจะเหี่ยว ถ้าได้น้ำมะพร้าวละลายน้ำผสมลดลงไปนะครับ น้ำมะพร้าว 1 หน่วย ต่อน้ำ 20 ลิตรจังซี้ ลดลงไปนะครับ จะเฮ็ดให้พืชนั่นสดชื่นเร็วขึ้นนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารจานด่วนอยู่ในนี่ ว่าง่ายคือบ่ต้องไปหมักไปเมือกดอก ถ้าได้น้ำมะพร้าวลักษณะนี้ ผสมน้ำฉีดพ่นนี่ก็สามารถเป็นปุ๋ยทางใบได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากนั้นในน้ำมะพร้าวนะครับ ยังมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้อง มีจุลินทรีย์ต่างๆ เพิ่นบอกว่าบางเทื่ออาจจะมีโฟโตซินเทติกแบคทีเรียผสมอยู่นำก็ได้ เนื่องจากมันดูดขึ้นทางรากนะครับ สดชื่น โอ้ มะพร้าวหน่วยนี่น้ำหลายพี่น้อง โดบน้ำมะพร้าวคักแท้ชาวทุ่งว่าซั่น <coughs> อ่ะ เก็บอุปกรณ์เฮาบัดนี้นะครับ อ่ะ นะครับ จากการที่ขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดให้เบิ่งก็ได้ทราบว่าในน้ำมะพร้าวนะครับ อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ทั้งกับพืชและก็กับคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฉะนั้นการได้น้ำมะพร้าวเป็นส่วนผสมในการเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์น้ำหรือฮอร์โมนหมักต่างๆ จึงถือว่าได้ประโยชน์หลายกว่าน้ำเปล่าๆนะครับพี่น้องนะครับ เอาผู้ใดมีก็เอาลองเบิ่ง อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวสดเด้อพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับ ถ้าได้มะพร้าวแห้งจะมาวัดให้เบิ่งว่าราคามันจะสูงจังซี่บ่ หรือสิหนักกว่านี้ หรือสิบ่สูงปานนี้นะครับ มื้อนี้เอาน้ำมะพร้าวสดมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ลูกมะพร้าวเนาะนะครับ นี่เบิ่งเนื้อดูมัน หลังจากกินน้ำแล้วเนื้อเป็นจังได โอ้ย โทษเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนื้อก็พอดีกินนี่พี่น้องนี่ อันเดี๋ยวไปหาซ้อนมาขูดก่อน อ่ะ ซิมเบิ่งเนื้อเขาเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงพอดีกินซะนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าพอดีเป็นหนังหมูซั่น อ่ะ จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ นอกจากน้ำหวานแล้ว เนื้อยังหวานนำพี่น้อง นะครับ เต็มซองผงแก้มปานลิงกินหมากกะเบา <laughs> อ่ะ เบิดก่อนจังสิเว้า <laughs> ครับพี่น้อง ครั้งต่อไปนะครับ ถ้าพี่น้องจะหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำ บ่ว่าจะเป็นหมักฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด หรือจะหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำอื่นๆ เช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์น้ำข้าวหม่า หมักปลา หมักรกหมู หมักหยังก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีน้ำมะพร้าวเป็นส่วนผสม ก็จะเพิ่มคุณภาพของปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักนั่น หรือฮอร์โมนน้ำหมักนั่นขึ้นไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ จากการที่วัดให้พี่น้องเบิ่งก็ปรากฏว่า ค่าการนำไฟฟ้าสูงลิ่วเลยนะครับ 73 มิลลิซีเมนส์ 73,000 กว่าไมโครซีเมนส์ ก็ถือว่าสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ ส่วนค่าความเป็นกรดเป็นด่างนั่นอยู่ที่ 5 ประมาณ 5 5.1 5.2 นะครับ ก็ถือว่าบ่เป็นกรดแฮงนะพี่น้องเนาะ นะครับ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวนั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ ประกอบอยู่เป็นส่วนหลายนะครับ <coughs> ใช้เป็นอาหารพืชก็ดี เป็นอาหารคนก็คัก โดยเฉพาะอาหารช่วงเสริมกำลังเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นเป็นหยังบ่แปลกเมื่อปีที่แล้ว เป็นหยังน้ำมะพร้าวอ่อน จั่งเป็นข่าวฮือฮา ดึกเข้าไปเตะปิดไงง่อง <laughs> นะครับ ก็เลยประมาณนี้เองนะครับพี่น้อง จริงๆก็คืออาหารทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ เตะปิดบ่เตะปิดมันแล้วแต่คนดอก <laughs> นี่ขวัญใจชาวทุ่งดึกเข้าไป ไปแฮงอยู่ผู้เดียวเนี่ย เตะหยังล่ะ บ่มีนะเตะ <laughs> นะครับ อ่ะ นะครับ มื้อนี้มาเว้าเรื่องประโยชน์ของน้ำมะพร้าว แล้วก็มาวัดค่าการนำไฟฟ้า วัดค่าความเข้มข้นของสารละลาย ของแร่ธาตุให้พี่ให้น้องเบิ่งถึงค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็นะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำหมักนะครับ ใช้เป็นน้ำหมักในการหมักปุ๋ยหมักฮอร์โมน ยิ่งจะได้ประโยชน์ยิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ พี่น้องนะครับ มีหยังดีๆก็จั่งสิมานำเสนอพี่น้องอีกเนาะนะครับ ครับ ขอบคุณที่เข้าเบิ่งเข้าชมให้กำลังใจมาตลอด มาอุ้มมะพร้าวคือลิงเถอะฮะนี่ <laughs> คลิปนี้ละ สวัสดีครับ